ฝากให้นักเรียนไปซื้อเข้าได้ที่หน้าประตูโรงเรียนนะครับ ผักบุ้งนะครับสดๆนะครับ 5 บาทมัดละ 5 บาทนะครับ หรือต้องการมากกว่านั้นก็สั่งที่คุณครูได้นะครับ
โอเคนะครับเมื่อกี้เราเข้าช่วงโฆษณาขายผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งนี้ทำให้ตาแข็งนะตาดีนะครับ การกินผักบุ้งนี้ไม่ใช่ให้ตาแข็งนะครับจะให้สายตาดีนะครับ ตอนนี้เราทำการแข่งขันอยู่2สนามด้วยกันนะครับก็คือสนามวอลเลย์บอลเป็นการแข่งขันคู่ชิงที่3นะครับระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับแล้วก็ที่สนามแชร์บอลนะครับเป็นการแข่งขันชิงที่3เหมือนกันนะครับระหว่างสีแดงกับสีม่วงนะครับ สนามแชร์บอลนะครับเราเริ่มต้นครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกผลปรากฏว่าเสมอกัน0-0นะครับอ่ะ ม่วงนำไปแล้ว1คะแนนนะครับโทษทีครับม่วงนำไปแล้ว1คะแนนครึ่งแรกนะครับเรามาดู